วันนี้สวนมะม่วงสองเราก็จะมาแนะนำเรื่องการ ดูแลแต่งกิ่งมะม่วงอีกตามเคยนะคะ มะม่วงที่เราก่อนที่เราจะทำนอกฤดูนะคะ เราจะต้องเตรียมต้นยังไงบ้าง เตรียมกิ่งยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้อากาศเขาถ่ายเทได้ดี และทำนอกฤดูได้ดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งกิ่งกันละค่ะ ต้นนี้นะคะ ทึบเกินไป ทึบเกินไปไม่ดี แน่นเกินเราต้องทำให้เขาโปร่ง ให้เขาโปร่งสักหน่อย ไม่ต้องอะไรออกมากค่ะ เอาแค่กิ่งในออกพอ กิ่งด้านในไม่ต้องเอาไว้เลยนะคะ ถ้าเอาไว้แล้ว มันทึบ ทึบมากไปก็ไม่ดี ทำให้เพี้ยมาอาศัย เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟ เพี้ยน้ำมัน สารพัดที่จะเข้ามาอยู่นะคะ ถ้ากิ่งมันแน่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาออก วิธีการแต่งนะคะ แต่งเอากิ่งข้างในออกให้หมดเลยนะคะ อย่าเอาไว้ไม่ต้องเสียดายนะคะ บางทีคนรุ่นเก่าๆจะเสียดาย กิ่งเอาออกทำไมกิ่งสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่สวยค่ะ เอาไว้ไม่ดีค่ะ ดูแลยาก ต้องเอาออก การที่เราแต่งให้โปร่งเนี่ย มันเป็นผล ดีกับผลไม้เป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่างเวลาเขาให้ช่อให้ผลผลิต ลูกก็จะสวย ออกช่อมาก็จะติดลูกดี เพราะอากาศเขาถ่ายเท ได้อากาศถ่ายเทแดดส่องถึง นี่เริ่มแล้วนะคะ จากทึบๆเริ่มจะโปร่งแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ การแต่งกิ่งมะม่วงไม่ยากเลย ต้นไม้ เขาไม่มีชีวิต เขาพูดไม่ เอ้ย เขามีชีวิต เขาพูดไม่ได้ แต่เรา ต้องใส่ใจเขานิดนึง เราต้องดูว่าไหนที่มันแน่นเกินไป เราก็ต้องเอาออก อย่าปล่อยไว้ ก็เหมือนคนแหละ ไม่แต่งก็ไม่สวย บางทีคนสวยไม่แต่ง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ต้องแต่ง อ้าว โอเค ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะ พอเราแต่งเสร็จ เราก็จะเตรียมราดสาร ต้องแต่งให้โปร่งก่อน เพราะใบเขาสวย พร้อมที่จะทำนอกฤดูได้ เห็นไหมคะ เราออกแล้ว ดูแล้วเป็นไงคะ สวยไหมคะ เริ่มดีแล้วนะคะ อากาศเริ่มส่องถึงแล้วนะคะ แดดเริ่มส่องถึงลำต้นแล้วนะคะ นี่คือวิธีการแต่งกิ่งนะคะสวนมะม่วงสองเราจะแต่งกิ่งทุกปีค่ะ เราจะตัดแต่งทุกปีหลังจากเก็บผลผลิตหมด พอเก็บผลผลิตเสร็จแล้วจะให้ปุ๋ยให้น้ำให้ต้นเขาสมบูรณ์พอต้นเขาสมบูรณ์ได้ที่เราก็จะลงมือตัดแต่งกิ่งทันทีเลยค่ะ ที่สำคัญต้องดูแลลำต้นเขาให้สมบูรณ์ก่อนนะคะค่อยแต่ง ไม่แล้วถ้าแต่งเขาโดยที่ต้นเขาโทรมๆพอเก็บลูกหมดถ้าเราไม่ให้ปุ๋ยให้น้ำแล้ว ต้นเขาโทรมพอเราไปตัดปุ๊บเนี่ย เขาคอยจะตาย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาก่อน ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะเดือนหนึ่งหลังเก็บเกี่ยวเดือนหนึ่งให้ปุ๋ยให้น้ำดูแลให้ต้นลำต้นเปลือกเป็นสีเขียว สมบูรณ์ได้ดีก็ลงมือตัดแต่งกิ่งได้เลยค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ นี่คือวิธีการแต่งกิ่งนะคะ เราจะทำให้ต้น มะม่วงไม่ให้มันสูงเกินไป เรียกว่าทำสาวนะคะ เราจะตัดแต่งทุกปีพอเราเก็บผลผลิตเสร็จเราก็จะตัดแต่งตัดยอดลงนะคะไม่ให้สูงเพื่อที่จะให้เขาเป็นทรงพุ่มเนี่ยลำต้นเขาจะอยู่ประมาณเนี้ย ลำต้นเขาเนี่ย34 35 ปีนี้แล้วนะคะ35 ปีนี้แล้วแต่ต้นเขายังไม่สูงเพราะว่าเราจะคอยตัดแต่งทำสาวอยู่ตลอดเพื่อให้ลำต้นเขา ไม่สูงเกินไปแล้วเขา เป็นทรงพุ่มค่ะเหมือนมะม่วงสาว และจะทำให้ได้ผลผลิตดีถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่จะมาเรียนรู้วิธีการแต่งกิ่งเสียบยอด ก็เชิญมาที่สวนเราได้เลยนะคะอย่างเช่นต้นนี้เป็นมะม่วง3ฤดูแต่เราเอาน้ำดอกไม้สีทองมาใส่ แทน3ฤดูค่ะ เราจะมีวิธีการ เสียบยอด ตอนแต่งกิ่งกิ่งไหนเป็นกิ่งตัวผู้กิ่งไหนเป็นกิ่งตัวเมียกิ่งไหนที่เอาไว้แล้วจะเป็นกิ่งกาฝากกาฝากจะมาอยู่ เราจะมีวิธีการบอก ให้ดูและสอนค่ะ สวนมะม่วงสองเรานะคะมาง่ายค่ะอยู่ที่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีปักหมุด Google มาได้เลยนะคะสวนมะม่วงสองเราถึงค่ะขอเชิญชวนนะคะโควิดหมดแล้วมาเรียนรู้การทำสวนที่สวนมะม่วงสองเรากันได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ